หลังจากการขอแต่งงานสุดอลังการไปแล้ว ก็ได้เวลาเตรียมตัวเข้าสู่พิธีวิวาห์ต่างๆ ทั้งพิธีแบบไทย และงานฉลองมงคลสมรสต่างๆ ของคู่รักแห่งปี ออย นันทิสา ตันยงเวช แฟชั่นนิสต้าสาวสวย และทายาทบริษัทท็อปสัน และ ต๊อบ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ซี อี โอ KingPower และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ ล่าสุด ว่าที่เจ้าสาว มาดามเลสเตอร์ซิตี้ ก็ได้เผยภาพในชุดไทยจักรี พร้อมกับว่าที่เจ้าบ่าว เพื่อเตรียมตัวเข้าพิธีสำคัญ ซึ่งงานนี้ได้ช่างแต่งหน้าคนดัง แชมป์แต่งหน้าเจ้าสาวระดับประเทศอย่างคุณชาติเมคอัพ มาช่วยแต่งแต้มความสวยงาม เก็บไว้เป็นภาพแห่งความประทับใจของสาวออยได้อย่างปังปุริเย่ไปเลย